พี่แบร์อยู่ตรงกลางวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากตอบ
สนุกอยู่
ลืมตาก่อน
อ่าน้อยเดียว
เกี่ยวแล้วเมื่อกี้งง
ตรงกลาง
ฮะ
สลับกัน
เฮ้ยอะไร
ไม่ได้อยู่ตรงกลาง
โอเค
ไม่ได้ถ่ายอ่ะเดียวบอล
เอวอะ
เกลเกล บัตรประจำตัวนารีสโมสร
อุ้ย ไว้คุณแม่
โอเคทุกคนพร้อม
สองหนึ่ง
ครับผมวันนี้ใจขังเจ้า
ครับ
Fin Meeting
Meeting
อ่าเป็นยังไงบ้างความ
และก็ชิ
ฟินที่แฟนๆจะได้เจอ
วันนี้เราจะมีแบบว่าเล่นเกม แล้วก็พบปะแฟนๆด้วยดีใจมากค่ะ ที่กระแสตอบรับดีจนเราได้แบบว่าเอ้ยมี fan meeting ของละครด้วยก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
สำหรับรายงานวันนี้ เป็นอะไรที่เราจะได้ขอบคุณแฟนๆด้วยครับนะฮะที่ติดตามละครเรามา คือได้ขึ้นมาเล่นเกมแบบใกล้ชิดกันมีจับ lucky draw อะไรแบบเนี้ยฮะของรางวัลให้กับแฟนๆด้วย
มีอ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมคะ
มีครับมีแล้วก็มีทีมงานส่งให้ด้วย เราก็ไปดูในคอมเมนต์ด้วย
ในฟินในในวันนี้ทุกคนจะได้เจออะไรบ้าง
วันนี้ทุกคนก็จะมีมีจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน แล้วก็มีแบบว่าเอ่อพูดคุยกันนะครับผมแลกเปลี่ยนแบบว่าเอ่อเรื่องราวของการถ่ายทำตัวละครอะไรเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมแบบพิเศษนะครับผมอ่า อ่าบอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเกมพิเศษที่แบบให้แฟนๆทุกคนมาร่วมสนุกกับพวกเรา มาทายกันว่าใครจะเป็นอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้
จะมีความลับในกองถ่ายที่แฟนๆไม่เคยได้รู้ได้
มาเมาท์มอยให้ฟังอะไร
ก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะผม
เราก็แสดงออกไป
คิดว่าใคร
แต่ว่าน่าจะมีในบทสัมภาษณ์เอออะไร
อ่าฮะ คิดว่าใครจะเป็นมีมที่หลุดออกมาให้แฟนได้เห็นเยอะที่สุดในเบื้องหลัง หน้าไม่พ้นนะ
ทำไมทำไมมองสายตาเดียวกันเลยล่ะคะ
แต่ละคนก็จะมีมีมของตัวเองแต่ละคนจะมีมีมของ
แต่ว่ามากน้อยนั่นเอง
เราก็เป็นมีมกันนะพี่เดี่ยว
เออ สั่งในห้องใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
หรือมีอะไรจะเมาท์มอยให้แฟนๆฟัง
แฟนฟัง
เออ
ก็จริงๆก็หลายเรื่องเนาะจริงทั้งความสนุกระหว่างพวกเรากันเองนักแสดงแล้วก็แบบว่า เอาเทคในการถ่ายทำก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรอคือวันนี้เขาจะมีจับคำถามพิเศษจากแฟนคลับด้วยเดี๋ยวต้องสิ่งที่พวกหนูลุ้นก็คือว่าแฟนๆจะถามอะไรนี่แหละค่ะแล้วก็แต่พวกเราพร้อมพร้อมเล่าพร้อมเมาท์มอยแน่นอน
แสดงว่าพร้อมตอบทุกคำถาม ใช่ไหม
ใช่ไหม
ทำไมคำถามมันดูแบบว่ารุนแรง เราพร้อมตอบทุกคำถามใช่
แต่สองคนนั้นน่าจะมี moment เล่านะฮะยังไง
แพรกับบอลอ่า
เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเบื้องหลังเลยครับ ก็เป็นตัวโดนเหมือนกันครับ
อ่า
จริงๆการการไปตีคนอื่นเนี่ยผมตีลมหมดเลยนะฮะตีรับกับอย่างอื่นหมดเลย
โดนเหรอ
แต่พอโดนพี่เดี่ยวเนี่ย เต็มเต็มๆเขาปัก
นี่นี่ก็เกิน
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษครับพี่
อันนี้แค่ผิดคิวใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจก็ทำตามอารมณ์ล้วน
พี่กดอะไรผม
ใจเหรอ
ๆเออ
ความในใจ
แล้วแพรล่ะคะ
ของแพรตอนนี้ตอนนี้ยังคิดไม่ออกค่ะ แต่ไม่แน่บนเวทีอาจจะคิดออกก็ได้
แต่วันนี้ก็มาลุคเหมือนหลุดมาจากในละครเลย
ใช่แล้วพวกเรามาเป็นตัวละคร
ครับวันนี้มาตาม character
เรามาในฐานะของใจขังเจ้า
ใช่ บอกว่าแต่งตัวดูดีกว่าในละครอีกนะ เพราะว่ามาโปรโมทก็เลยต้องแบบ up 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 สี up เนื้อผ้า up up แบบว่า detail กันนิดนึงแต่ละคน
แบบ
ต้องจัดเต็มใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะ
แต่ดีครับวันนี้อยู่ในแอร์ครับ
เอาอยู่
ปกติอยู่กลางเอ่อกองกลางกองถ่ายก็จะอยู่ในอากาศแบบแดดอะไรอย่างนี้
ไม่ร้อน
ละครค่ะหลังจากนี้จะได้ชมยังไงเพราะว่าความเข้มข้นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้ว
อืม
ใช่
ก็เข้มข้นขึ้นครับ แต่ละเอ่อแต่ละท่านที่ที่ได้ดูไป อี พี เอ่อแปดเนาะเมื่อคืนนี้ใช่ไหมหรือ อี พี เจ็ด ไม่แน่ใจ อี พี แปด นะครับผมก็จะได้เห็นความร้ายกาจของคนนี้มากขึ้น
อ่า
คนนี้ก็จะชัดเจนอยู่แล้วก็จะ
ครับ
ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ ไอ้สองคนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ นี่ก็
งอน
เอองอนกันหึงกันไปกันมา อันนี้ก็ไม่ลดละความความรักที่มีให้ต่อคุณพี่นะครับผม เดี๋ยวคนนี้ก็จะเข้ามามีส่วนสำคัญต่อหลังจากนี้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับพิมพิไลนะครับผมก็ก็เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับรับรองว่าเรื่องราวจะเข้มข้นมากกว่านี้เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าทุกคนดูกันได้เยอะ ไม่แน่อาจจะมีการจัด Fin Meeting อีกครั้งก็ได้ เออเออเออประมาณขายของไปต่อ
แล้ว up up level การแต่งตัวอีกไหมคะถ้าเกิดมีครั้งหน้า
เดี๋ยวผมจะ
เครื่องประดับต้องแน่นกว่านี้
เดี๋ยวจะเป็นทองเดี๋ยวจะเป็นทองกันหมดแล้ว up เป็นเกราะทองกันหมดแล้วฮะ
เกราะเหรอ
ใช่ฮะ
ไหนขายหน่อยขายหน่อยว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนอะเราเราไหม
คู่เรา
ตื่น
คู่เราอะไรคู่เราคู่
เราเราไม่ได้คู่กันนะคะ
ไม่เราตัวเราอ่ะตัวเราตัวแพรอะ
คือถ้าความเข้มข้นของตัวเนื้อเรื่องแพรมองว่า character ของแต่ละคนอ่ะมันมีเรื่องที่จะผูกกันโยงไปโยงมา แล้วแต่ละ character ที่ผูกกันอ่ะก็จะมีปัญหาและปมมันจะเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักการเมืองในละครหรือว่าจะเป็นเรื่องอำนาจสงครามเรื่องในบ้านมันเยอะมากๆ เราก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะออกมาให้ทุกคนเบะปากใส่เราตลอดเวลา แต่ก็จะ
ยังไม่เจอนะ
ยังยังไม่เจอตอนนี้เจอคนรำคาญก่อนในเมนอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วบอลล่ะ
ว่าอะไรครับก็ตอนนี้เริ่มลงไม้ลงมือเองแล้วครับ ในการแบบเชือดคนอื่น ต่อไปนี้ก็คือขนาดคนในเรือนเบี้ยเนี่ยผมยังกล้าเชือดเลย คนใกล้ตัวกว่านั้นเนี่ย อ่า
เอาละ
ไปดูในละคร
คุณจะกระทืบหมื่นเอ่อหมื่นบวรทัศน์เหรอครับ
ไม่ใช่
บวรทัศน์เหรอครับ
โอ้ยแค่โดน
เอาคืน
แค่โดนที่ไหลนี่ก็หงายตึงนะฮะ
ใช่เพราะว่าผมผมกับอ่าบอลนะครับคือในเรื่องเราเราเริ่มเหมือนว่ามีการต่างคนต่างหลอกใช้ได้ผลประโยชน์กันอยู่ครับ
ใช่หลอกใช้ผมไม่ได้หลอกพี่เลยนะครับพี่หลอกผมคนเดียวเลยฮะ
ครับแต่ว่าเอ่อคนที่เราใช้งานเขาเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มแบบมีหลุดหลุดสร้างปัญหาแล้วก็มันจะมาถึงเรา เราก็ต้องหาวิธีแก้ตัวผมก็จะเนี่ยเริ่มเริ่มหาวิธีแก้มากขึ้นมากขึ้นแต่สุดท้ายพอพอมันมันพันตัวจนไม่ไม่ไหวแล้วเราก็คือเปิดตัวเต็มที่อ่ะของผมมันจะอัปเกรดไปประมาณนี้ครับ
ใช่ อี พี เมื่อคืนนะคะมี พี่ณเดชน์มีฉากจูบเป็นยังไงบ้าง
ครับ
love scene love scene
ก็
intense เนาะหมายถึงว่าคือด้วยด้วย
ใช่ใช่
mood ของตัวซีนด้วยมันมันเป็นการจูบที่มันเป็นแบบดราม่ามันเป็นในทางดราม่ามันก็ตอนถ่ายก็ค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าสนุกมากผ่านไปได้ด้วยดีดีใจที่แบบว่าออกมาแล้ว เออ มันทุกคนก็
เราเก่งมาก take เดียวจบ
ใช่ใช่
ก็ฟิน
จบ
ด้วยเลยเรื่องนี้
take เดียวจบ
แล้วเรามันจะมีให้ดูอีกเรื่อยๆไหมมันจะเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ
คือตอนเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เอ่อโอเคอาจจะโดนกลีบมนต์สะกดกลีบกามามาใช่ไหมฮะเอ่อพันแสงกับชวลาก็เลยแบบเป็นอย่างนี้หึงกันไปหึงกันมา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้รักกันแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่แบบต่างคนต่างเปิดใจให้กันเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเชื่อผมเถอะครับ คือแบบจะยิ่งแบบขั้นกว่าหมายถึงว่าความรักที่ทั้งคู่อยากจะมีให้กันเนี่ยมันจะแบบหวานชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยเหมือนแบบดอกซากุระที่กำลังเบ่งบานในช่วงฤดู summer ของญี่ปุ่น
ขนาดนั้นเลย
แต่นี่จริง
เข้ากับชุดในวันนี้
แต่แต่เนี้ยจริงเลยอะเพราะว่าเพราะว่าผมอะอ่านบทผมยังแบบยิ้มเลยแบบชอบมากชอบบทคู่นี้มากเวลาเขามีความรักที่บริสุทธิ์ให้กันอะ
ก็คือตอนนี้แฟนๆก็คือเตรียมหมอนไว้ได้เลย ได้จิกแน่นอน
เลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
อ่ะ
แอบแอบมีทิชชู่บ้างนิดหน่อยซับน้ำตานิดนึง แต่ว่าหมอนนี่ได้จิกตลอดแน่นอน
อ่าฝากฝาก
ถ้าถ้าปวดกระดูกอ่ะ take หลาย take ไหมครับ
ปวดกระดูกปวดกระดูก
take เดียวก็จะตายแล้วครับพี่ เก่งไปทั้งตัวเลยครับ ครับผม
อ่ะฝากหน่อยครับ ละครให้ติดตาม
ได้ครับก็พวกเรานะครับผมเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงแล้วก็ทีมงานจากทางใจขังเจ้านะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันในเอ่องาน Fin Meeting วันนี้ แล้วก็ที่ดูกับเอ่อดูละครพวกเราผ่านทางเอ่อโทรทัศน์นะครับผมก็พวกเราขอบคุณมากๆเลยที่ที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็เอ่อฝากด้วยแล้วกันครับใจขังเจ้านะครับทุก อี พี นะครับผมพุธพฤหัสนะครับผมสองทุ่มครึ่งนะครับผมมาเจอพวกเราครับ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ